แขนชากดจากหลังช่วยได้ไหมช่วยได้ แต่ว่าคุณก็ต้องรู้นิดนึงมันก็ต้องขยับลงมานิดนึงจาก5จุดอันนี้มันคือกึ๋น คือเหมือนกับคุณต้องรู้ anatomy ตัวเนี้ยที่ผมสอนและคุณก็ขยับเอา ถ้าคนไม่มาเรียนตัวนี้จำแต่จุด เวลานั้นบางทีมันโล่งแต่มันไม่เบา อาการที่เป็นแบบเขาเรียกจุดสะท้อนไปมันไม่เบา แต่ถ้าเราแยกได้อย่างการกดจุดหลังจุดที่3เนี่ยถ้าอย่างเมื่อวานในเคสเมื่อวานแขนชาด้วยมีอาการแขนชายกแขนไม่ขึ้นด้วยเนี่ยกดหลังข้อที่3เนี่ยเราก็ลงมาเลยจุดที่3ลงมานิดนึง เน้น latissimus dorsi เลยแล้วก็สวิงขึ้นนะ เน้นลงจุดต่ำลงแต่สวิงแรงขึ้น งงไหม
ไม่งง
จุดเราอะกดต่ำลงนะเพราะว่าเราต้องไปการล็อกที่ latissimus dorsi แต่เราต้องสวิงขึ้นเพื่อให้แรงมันเหวี่ยงขึ้นไปหาแขนเพราะ latissimus dorsi มันไปเกาะทั้งสองแขนเลย แต่ว่ามันก็ทีละแขนเนาะเราต้องกดทีละฝั่ง ต้องวิ่งเข้าไปเลยให้มันวิ่งเข้าไปที่แขนเนี่ยมันวิ่งแน่นอนเชื่อผมดิกดจุดที่3ลองเหวี่ยงสวิงแรง ถ้าคุณสวิงแรงขึ้นตรงๆนะครับมันยังไม่ขึ้นตื้อที่คอมันจะตื้อที่สะบักก่อน เพราะมันไอ้ longissimus ที่มันแข็งๆเต็มๆเนี่ยมันก็จะเกาะแค่ที่สะบักนั่นเองมันแล้วมันจะค่อยๆตีหอบขึ้นไปข้างบนออกด้านข้างนี้มันจะไม่ตื้อที่คอทีเดียว มันจะตื้อที่ขอบสะบักแต่ถ้ากดตรงนี้ปุ๊บสวิงออกเฉียงไปทางแขนเนี่ยทางสะบักนี่มันจะวิ่งไปเลย เพราะว่า latissimus dorsi มันไปเกาะหน้าแขน อันนี้คือการเขาเรียกว่าเป็นการ กดจุดสะท้อนสวิงแรงแต่ไม่จุดสะท้อนหรอกสวิงแรงเข้าไปหามันเลย เราสวิงแรงเข้าหามันจะตื้อเข้าไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่3ขยับได้เนาะอันนี้เราก็เลยอธิบายว่าจุดที่3ขยับได้จุดที่2ไอ้จุดที่4จุดที่4ตรงนี้ ได้ตรงนี้ด้วย ผมถึงบอกว่าจุดที่4เนี่ย มันคือกระดูก T3 ถูกไหมครับ กระดูก T3 มันก็จะได้ทั้ง Splenius capitis Splenius cervicis Rhomboid Longissimus Iliocostalis แล้วก็ Serratus posterior มันจะได้ทั้งหมด6มัดตรงนี้เลยที่มันเกี่ยวข้องกับการดึงสะบักเข้าหาตัวแล้วก็เกี่ยวข้องกับการ ล้างซี่โครงเกี่ยวกับระบบหายใจ ทิ่มตัวนี้มันถึงหายใจโล่ง นอนคว่ำกดตัวนี้นะตรงขอบสะบักตรงนี้นานๆปล่อยขึ้นมาปุ๊บมันจะหายใจโล่งเลยถูกไหม ถ้าใครกดไม่ดีเกิดสปาซัมภายในก็จะขัดไปที่หน้าอกหายใจไม่สะดวก ถูกไหม ถ้าเกิดการสปาซัมเนี่ยบริเวณช่วงหน้าอกเนี่ยหายใจขัดแน่นอนเพราะว่า serratus post เอย splenius เอย นะไม่ทำให้หายใจขัดแน่นอน นะครับ จุดที่หนึ่งจะเป็นพระเอกที่เกี่ยวกับช่วงคอ ให้ดูตรงนี้ก่อนจุดที่1เนี่ยมันก็จะได้เป็น splenius capitis cervicis ได้อยู่แล้วเพราะว่ามัน วิ่งผ่านขึ้นไปข้างบน นะมันวิ่งผ่านนะจุดที่1เนี่ย มันจะกดระหว่าง C7 T1 นะครับระหว่าง C7 T1 นะ C7 T1 ได้อะไรบ้าง ได้2มัดนี้แน่นอนแล้วถูกไหม เนี่ยคือ C7 T1 เรากดระหว่าง C7 T1 เนี่ยตรงนี้ห่างจากกระดูกสันหลังมา1นิ้วมันได้แน่นอนอยู่แล้วถูกไหม ได้ splenius capitis cervicis แล้วแน่นอนอ่ะแล้วเรามาดูมันจะได้ Levator scapula ไหม เห็นไหมมันจะได้ levator scapula ด้วยออกมาถึงตรงนี้ ถ้าต้องพูดอย่างนี้ ถ้าคุณใช้นิ้วกด C7 T1 เนี่ย มันจะได้แค่ rhomboid แต่ไม่ได้ rhomboid major นะมันได้แค่ rhomboid minor นะ เพราะ rhomboid minor ตัวเนี้ยกด C7 T1 เลยคือตรงนี้เลยคุณจะได้ rhomboid แต่ คุณจะไม่ได้ที่ levator scapula การที่คุณจะได้ levator scapula ด้วยคุณจะต้องใช้ศอกเท่านั้น แต่ถ้าคุณใช้นิ้วล็อกที่ levator คุณก็จะไม่ได้ rhomboid คุณก็จะไม่ได้ serratus post เพราะฉะนั้น การเข้าด้านหน้าเมื่อวานนี้ที่เข้าด้านหน้าที่ทำให้ก้อยดูเข้าด้านหน้ามันจะได้เฉพาะ levator เพราะว่าของเราหนักที่ levator มันก็เข้าเน้นไปที่ levator อัดเข้ามา เพราะว่าพยาธิสภาพอยู่ที่ levator มันเลยกด levator แล้วรู้สึกเบาลึกและโล่ง แต่ถ้ามากดจากด้านหลัง มันมีกระดูกซี่โครงใช่ไหมขวางอยู่ เราจะกดไปที่อัดไปที่ตัว levator กับ rhomboid เต็มๆก็ไม่ได้เพราะซี่โครงอ่ะมันบังอยู่ถูกปะยิ่งอัดโดนซี่โครงก็จะทำให้ยิ่งให้บาดเจ็บ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่ง force flow ไปแต่ว่าส่ง force flow ในวงกว้างโดยการใช้ศอก แตะให้เป็นวงกว้างไปข้างบนเดี๋ยวเราค่อยไปกดคอเอา กดคอเรามีเทคนิคเราเรียนไปแล้วเทคนิคการกดคอ4จุด5จุดตรงเนี้ยใช่ไหมถามว่า 4 5 จุดเนี้ยเก็บหมดไหมพวกเนี้ย เก็บหมดเรียบร้อยไปแล้ว ไม่หมดเหรอ1 2 1คือเส้นตรงๆใช่ไหมแต่เรากดตรงนี้1ถูกไหม2คือข้างๆดันเข้าไปข้างใน3คือข้างออกมาอีกดันขึ้นข้างบน4คือตัวขวางเท่ากับตั้งแต่กระดูกสันหลัง1 2 3 4 เคลียร์ไปหมดแล้ว ถูกปะ
เอาละ อันนี้มัน ที่7กับ1ใช่หรอ
อะไร7กับ1
ไม่ไอ้ที่
ฟังดิไอ C7 ที่1มันอยู่ตรงนี้เราอ่ะ C7 ที่1คือเรากดจุดที่1จุดที่4จุดที่5หลังพูดผิดเอาใหม่ อันนี้คือจุดที่5หลังแต่เรา ไม่ต้องไปเก็บที่ท้ายทอยแล้วเพราะว่าไอ้จุด5หลังคือจบแล้ว เพราะว่าท้ายทอยเนี่ยเราจะมีเทคนิคในการกดของกลุ่มคอคือ4จุดท้ายทอย ถูกไหม4จุดท้ายทอยที่เรียนไปเมื่อวานเนี่ยมันเก็บบริเวณท้ายทอยกับกลางคอเนี่ยมันหมดแล้ว ที่เรากดไปเนี่ยหมดแล้วเข้าใจใช่ไหม4จุดเนี่ยมันฆ่าไปหมดแล้วจุดตรงนี้1วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆที่หัวถูกไหม เท่ากับว่าตั้งแต่ C1 ถึง C4 เนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณ C1 C4 เนี่ยเราเก็บเกลี้ยงหมดแล้ว กดไปขนาดนั้นไม่เกลี้ยงให้มันลง <laughs> ใช่ป่ะเรากดไปจนเกลี้ยงหมดแล้วแต่มันที่ยังไม่ได้กดอ่ะก็คือบริเวณ5กับ6เท่านั้นเอง แต่5กับ6มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ เด่นเป็นพิเศษที่ว่ามันจะมีกล้ามเนื้อแต่ว่า5 6มันจะเด่นตรงที่ว่ากระดูกเนี่ย เวลาคนที่คอยื่นไปเนี่ยน้ำหนักที่ส่งลงมาคอยื่นเนี่ยประมาณ C5 C6 มันจะรับน้ำหนักเยอะสำหรับคนที่ชอบนั่งคอยื่น เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวข้างบนน่ะของคอเนี่ยเราจบไปแล้ว part หนึ่งคือการกดคอ4จุดกดคอ4จุด รวมกับข้างคอข้างหน้าด้วยนะอันนั้นคือแล้วแต่เราจะไป adapt เข้าไมเกรนไหมมันวิ่งไปไหนถ้ามันวิ่งเข้าตามันก็ต้องตามไปใช่ไหมเข้าถ้าเป็นไมเกรนมันก็ต้องเข้า temporalis ด้วยถ้าใครมีเสียงในหูก็ต้องเพิ่มในจุดหูเข้าไปก็แค่นั้นเองแต่ถ้าใครไม่มีเสียงในหูไปกดทำไมกดให้เจ็บขากายกดเจ็บไตห่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไปยุ่งกับเขาเพราะเขาไม่มีอาการแต่ว่าผมสอนเลยไปในลักษณะที่ว่าถ้ามันมีอาการเราได้ต่อเนื่องไปเลยเชื่อมโยงกันไปเลยผมไม่ได้ต้องมาต้องกระท่อนกระแท่นใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูตรงที่จุดที่5เนี่ยมันก็จะจบที่ C7 ที่1มันก็จะได้ levator ขึ้นมาอีกแต่จะต้องใช้ศอกเท่านั้น นะ แล้วมันจะได้อะไรอีกอะ C7 ที่1เนี่ยมันก็จะได้ serratus post ไหมเรามาดูซิ นี่เห็นไหมมันก็ได้ serratus post ด้วยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น C7 ที่1เนี่ย ได้ levator serratus post rhomboid minor longissimus iliocostales splenius capitis splenius cervicis เก็บเกือบหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยคือจุดสำคัญ ทุกจุดอะ5จุดอะสำคัญหมดนะแต่เราจะกดเพื่ออะไรนั่นเองแต่เน้นย้ำเพื่ออะไร เข้าใจไหมถ้าสมมุติอาการคอบ่าไหล่มาตึงมากเลยเราก็ต้องแม่งเน้นย้ำจุดที่5ถูกปะ แค่นั้นเองเราก็ต้องมีกลิ่นนิดนึงอะว่าเราจะเน้นย้ำจุดไหนแต่5จุดเนี้ย ที่ผมอธิบายไปเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าเฮ้ยทำไมต้องบริเวณนี้ทำไมต้องวัดจาก area ประมาณนี้ วัดจาก area ประมาณนี้คือมันเก็บหมดไง แต่ถ้าไม่ได้ area เนี้ยมันจะข้ามไปข้ามมาบางมัดก็ไม่ได้บางมัดก็ได้ผมพยายามดู anatomy ว่าเฮ้ย กดตรงนี้ไปมันโดนอะไรยังไงยังไงถ้าขยับไปนิดนึงก็ไม่ได้คือเรากระจายทั้งหลังเนี่ย5จุดเนี้ย work สุด แล้วก็ action คือจบหมด muscle ที่เกี่ยวกับ back extension เนี่ยเก็บหมดเลย รวมไปถึงตัวที่ดึงซี่โครงด้วยเก็บหมดเลย5จุดนี้ นะแล้วก็เขี่ยเวลาเขี่ยก็เขี่ยลงไปด้านหน้าแล้วเจาะเขี่ยไปเนี่ยให้มันโดน levator ให้มันโดนไอตัว ไอ serratus post นะเขี่ยไปเนี่ยโดน serratus post โดนไอ levator เนี่ยมันทำให้หายใจโล่งขึ้นเลย นะครับเนี่ยตัวเนี้ย อ๋อ นี่ก็เลยเป็นที่มาของ5จุดหลังที่เรากดกัน นะครับ ใครไม่เข้าใจบ้าง
จุดที่สามนี่อยู่ตรงบริเวณไหนนะคะ
จุดที่3อยู่ใต้ปีกสะบัก
ใต้สะบักประมาณที่อะไร
T7 ประมาณ T7 ใต้ปีกสะบักแต่ T7 อย่างที่บอก ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ดี T7 นะมันเชื่อมโยงทั้ง latissimus dorsi กับ trapezius อยู่ แต่ถ้าเก๋าเกมจะรู้นะเก๋าเกมจาก T7 นะถ้ารักษาข้างบน อาการที่มีด้านบนมากกว่าด้านล่าง ก็ทิ้ง latis ขึ้นไปอีกสัก2ข้อ เป็น T6 หรือ T5 เพื่อจะให้ได้กล้ามเนื้อคอขึ้นไปด้วย เข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะ
แค่นั้นเองแต่ถ้าใครเป็นอาการมือชาคอไม่เป็นอะไรคอไม่เป็นไรรู้สึกมือชาคอตึงๆใช่แล้วก็กด T7 ไม่ T7 ก็ลงมาสักข้อหนึ่งเป็น T8 แล้วให้เขา action แขนเยอะๆให้ latissimus dorsi เนี่ยได้ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น latissimus dorsi ไม่รั้งนะอาการแขนยกไม่มีตัวรั้งหลังอ่ะเขาเรียกรั้งลงไปด้านหลังเนี่ยเหมือนกระโดงหลังไม่โดนรั้งไว้ปุ๊บแขนก็ไม่ต้องใช้แรงเยอะไม่ใช้แรงเยอะปุ๊บตัวหน้าก็ไม่ต้องเกร็งสู้มัน เข้าใจใช่ไหมในเมื่อตัวหน้าไม่เกร็งสู้ไม่มีกล้ามเนื้อไปหนีบทับเส้นประสาท อาการชาก็จะดีขึ้น นะครับ มีอะไรถามอีกไหมเดี๋ยวเราจะ มาซ้อมกันอีก ไม่มีแล้วเนาะอ่ะงั้นเราเบรก5 นาทีครับ